สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล 1 คู่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางบาเต้บอริซอฟนะครับเปิดบ้านพบกับนีมันกรอตโนครับคู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันนะครับเป็นบาเต้เนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะพอสมควรครับเจอกัน 15 เกมหลังสุดนะครับย้ำว่า 15 เกมหลังสุดเนี่ยเป็นบาเต้ครับชนะได้ถึง 14 เกมนะครับแต่ผมมองว่าบาเต้เนี่ยผลงานภาพรวมนะครับตั้งแต่ที่พลาดได้แชมป์นะครับในฤดูกาลก่อนเนี่ยทำให้มาตรฐานทีมเนี่ยความมั่นใจถือว่าตกลงอย่างน่าใจหายครับแม้ 2 เกมหลังครับพวกเขาเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าการที่กลางสัปดาห์เนี่ยพวกเขาเพิ่งจะบดหนักกับทางสลาเวียมอซีครับ 2-0 เนี่ยทำให้ใช้พลังงานไปเยอะพอสมควรครับสภาพความฟิตเนี่ยเป็นรองครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางนีมันกรอโตครับซึ่งผลงานทรงบอลดูค่อนข้างโอเคครับเก็บมา 8 แต้มจาก 6 เกมได้นะครับแล้วก็ยามออกนอกรางเนี่ยพวกเขาไม่คิดเยอะครับไปในรัดกลุ่มรอโต้รับเต็มสุดครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ครับผมมองว่าบาเต้ครับในยามที่เกมรุกเนี่ยยังดูไม่ค่อยดุดันครับแล้วก็สภาพร่างกายล้ากว่าครับมาเป็นต่อที่ 1.25 ผมมองว่าโอกาสที่จะยิงขาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นคุณครับเชียร์ทางบอลรองครับเชื่อว่าบอลที่สดมากกว่าแล้วก็บอลในรัดกลุ่มรอโต้เต็มสุดครับอย่างนีมันกอตโดมีมุมสู้ได้ครับแล้วก็ถึงแพ้คงไม่แพ้เรเทกับออกมานะครับเชียร์ทางบอลรองนีมันกรอตโนนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ